ลุงลุง
ลุงพ่อเนี่ยที่ผายเรียกตะแก่เลย
ลุง อ๋อผมนึกว่าใคร
ฮ่า
แล้วทำอะไรเนี่ย
ฮะ
โอ้ยขุดแต่ดินเห็นขุดดินทั้งวี่ทั้งวัน
ปลูกมะนาว
ปลูกมะนาว
อืม
ไม่เคยปลูกเหรอ
เฮ้ยตอนมันตอนเนี้ยดิ
โอ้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 อะไร
ช่วงนี้นะจะ
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
ปลูกไว้ก่อนเบอร์หน้าฝนก็ตั้งหลักเลยไง
อ๋อ ประมาณว่าจะตั้งไข่
ตั้งเฮียเลยตั้งพ่อเลยเฮียร้อนๆเดี๋ยวฟันแม่งไม่จอบเลย
โอ้ใจร้าย
คือ เพาะไว้ก่อนไงตัวนี้รดน้ำไปก่อนเพอฝนมาก็ลืมเลยไง
วัน อ่าวันนี้ไม่ไปขายกับข้าวเหรอ
กับข้าวเฮียเลย กาแฟยังไม่ได้แดกกันเนี่ย
ไปรถพ่วงไงรถอะไรนะรถตุ้มติ้งอะไรนะ
รถไอ้รถพุ่มพวงอะ
รถพุ่มพวงอะ
เลอะเทอะ ไปไปไปเฮียทำงาน
กับข้าวครับกับข้าว
วันนี้ไม่มีอารมณ์มาเล่นด้วยเฮียเดี๋ยวจะไปมหาชัยน่ะ
รถพุ่มพวงใช่ไหมที่ขายเนี่ยกับข้าวครับกับข้าว
เออ เดี๋ยวกูจะไปมหาชัยเลย
ไปอีกแล้วไปทำอะไรไปเอากุ้ง
ไปซื้อกุ้งกับมึง
รู้สึกว่าเขาจะแจกฟรีอยู่นะไปเอาเลย
เออ นะไม่เล่นแล้ว
อันนี้จะทำมะนาวเหรอ
เออ
อ๋อต้องต้องมาเอาดินอย่างนี้
ไป เอาก้อนดินนี่มันจะร่วนหน่อยแล้วก็มีใบไม้ปน
อ๋อ แสดงว่าจะทำไปขายใช่ไหมเนี่ย
ขาย ก็ทำไปขายตอนไปขายที่เขตคันนายาวเนี่ย
โอ้โห หัวหน้าถ้างั้นเดี๋ยว
นะ
ผมผมผมรู้จักพรรคพวกเขาทำตลาดไม้อยู่
อ่า
ตอนเผื่อด้วยกันแล้วกัน
เออ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวทำไปขายกันผมแบ่งให้ห้าบาท
เออห้าบาทเที่ยเลยแหละ กูเอาห้าสิบไปขายเจ็ดสิบ
อ่าเหรอ
เออ
โอเคโอเคโอเคงั้นผมเปิดตลาดเลยนะ
โอ้ยเฮียมันจะเสร็จเนี่ย
เดี๋ยวผมเปิด
กูจะไปแล้วหนัก
ไม่คุยกันให้เป็นทางการไงจะได้ยืนยันด้วยวิดีโอ
ไม่มา คุยไปทำไปมา
อ่าตกลงนะ
เออ
ผมให้ห้าบาท
ได้ได้ไม่ได้สิกิ่งละห้าสิบแล้วมึงขายเจ็ดสิบแปดสิบเอา
เอาให้ห้าบาทไม่เอาเหรอ
เออเฮียตอนเนี่ยหนามตำมือ
แล้วโอ้โหอุ้ยอุ้ยขยันอย่างนี้โควิดก็ไม่กลัวแล้วอย่างเงี้ยมีอะไรทำเพลินๆละ
กลัว กลัวดิ
กลัวอีกเหรอ เอาโอเค ขอให้ขยันขอให้ประสบความสำเร็จ ขอให้ขายดีขายดีนะกิ่งมะม่วงตอนโอ้โห
ไปเลยไปไปไปมึงไม่มาอวยพรกูหรอกมึงเอาให้รอดก่อน
โอ้โห